สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์นะครับมาฝากไว้ ให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับเพราะว่าแต่ละเหรียญแต่ละแบงค์นั้นบางคนก็อาจอยากขายบางคนก็อาจจะอยากซื้อนะครับเราก็ต้องรู้ที่ไปที่มากันก่อนนะครับว่าแต่ละเหรียญแต่ละแบงค์นั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนและมีราคาซื้อขายกันหรือยังนะครับทางช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นั้นนะครับก็ได้มีการนำข้อมูลอีกหนึ่งเหรียญนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับนี่ครับเป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับเป็นเหรียญกระสาบพระบรมรูปรวงข้าวนะครับเนี่ยครับด้านหลังนั้นจะเป็นรูปรวงข้าวนะครับชนิดราคาห้าสิบสตางค์อย่างที่เห็นในภาพนะครับ และเหรียญนี้นะครับเริ่มประกาศออกใช้เมื่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ผ่านมาแล้วก็ สี่สิบเอ็ด ปีได้นะครับจาก สองสาม ถึง หกสี่ ก็ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ กับเหรียญพระบรมรูปรวงข้าวนะครับเหรียญชนิดนี้มีอยู่สองชนิดราคานะครับก็คือชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์และก็ห้าสิบ สตางค์นะครับแต่วันนี้เราได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญห้าสิบ สตางค์มาฝากกันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญห้าสิบ สตางค์นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตนะครับสำหรับเหรียญพระบรมรูปรวงข้าวนี้นะครับชนิดทองเหลืองนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดเก้า กรัมนะครับ ผลิต ก็คือจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้าน สองแสนหกหมื่นเหรียญนะครับสำหรับจำนวนการผลิตเต็มๆนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้าน สองแสนหกหมื่นเหรียญนะครับบางคนก็อาจจะยังมีเก็บเป็นเหรียญใหม่ๆอยู่ก็คงจะมีนะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับกับเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์นี้นะครับหรือที่เรียกกันว่าพระบรมรูปรวงข้าวนะครับด้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้ากับด้านหลังถ้าเป็นเหรียญปกติก็จะขึ้นลงสลับกันอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ นี่คือลวดลายของเหรียญที่ว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ที่ทุกวันนี้นะครับถ้ายังมีเป็นแบบเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่หรือบางคนก็อาจจะมีนะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับเทียบเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ก็ตีราคาไว้อยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับอันนี้อ้างอิงจากหนังสือนะครับกับราคาประเมินนะครับ ยู เอ็น ซี อยู่ที่สิบห้าบาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ราคาตกลงกันระหว่างคนซื้อคนขายนะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับ แต่ว่าที่นักสะสมเขาต้องการก็คือต้องการตามหาเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็คือเหรียญด้านล่างนะครับนี่นะครับเหรียญด้านล่างนะครับ ด้านล่างนั้นจะเป็นเหรียญที่ผิดปกติและก็มีราคาแพงนะครับส่วนด้านบนนั้นเป็นเหรียญที่ ปกตินะครับทั่วไปนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะสลับขึ้นลงอย่างนั้นนะครับแต่เหรียญข้างล่างนั้นก็จะเป็นเหรียญผิดปกตินะครับ นี่นะครับถ้าใครมีก็ลองหยิบเหรียญมาพลิกดูนะครับเหรียญแบบนี้นะครับด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้เป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับหรือเหรียญ error coin นะครับถึงจะมีราคาที่แพงนะครับถ้าเขาตามหากันซื้อขายกันนักสะสมเขาก็ประเมินราคาไว้ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับแต่ก็อาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับและก็ความสวยงามของเหรียญแล้วนะครับนี่นะครับด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันนะครับเป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับถึงจะมีราคานะครับแต่ถ้าเหรียญ ที่เป็นเหรียญปกตินั้นราคายังไม่แพงนะครับก็ราคาก็ถือว่ายังไม่แรงอะไรนะครับ ก็ถือว่ายังไม่มีราคาที่สูงนั่นแหละครับถ้าเป็นเหรียญ ยู วี ซี ถึงจะมีราคาที่เขาประเมินไว้อยู่ที่สิบห้าบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติ เหมือนกันกับเหรียญด้านบนนะครับเหรียญด้านบนด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นลงสลับกันนั้นเป็นเหรียญปกตินะครับราคายังไม่แรงนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญข้างล่างนั้น แบบนี้นะครับเป็นเหรียญ error coin นะครับด้านหน้าด้านหลังขึ้นทางเดียวกันนั้นเป็นเหรียญที่มีราคา สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับตามที่เขาประกาศซื้อกันนะครับหรืออาจจะถูกจะแพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงและก็สภาพของเหรียญนะครับนั่นคือราคาที่แท้จริงนะครับนี่นะครับจะเป็นเหรียญเฉียงเหรียญขวางก็ได้นะครับดูดีๆพลิกดูดีๆก่อนใช้นะครับถ้าเป็นเหรียญ error coin นั้นมีราคาแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากกันไว้กับเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ นี่แหละครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณให้พี่ๆเพื่อนทุกคนร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม